เธอลุกมาเดี๋ยวนี้กอลัม จะลุกไม่ลุก อันนี้มันที่แม่สอมนะ เธอรำคาญไหมซอม รำคาญก็ลุกมานอนบ่อนี้ลูก ตัวยักษ์เลยทำเป็นเด็กน้อย ซอมเธอเหมือนลูกกอลัมเลยอะ ฮะ เธอเหมือนลูกกอลัมเลยอะ มันดื้อมากเลยซอม อืมนี่มันที่แม่ซอมนะ มากอดแม่ซอมอะไร ดูแม่เธอก่อนแม่เธอไม่อยากกอดหรอกนะ อืม จะลุกหรือไม่ลุก เนี่ยทำเป็นหลับ <laughs> ตัวแสบ ซอมซอมหนูก็มันนอนบ่อนี้ดีกว่าเพราะว่า มันนอนบ่อนี้ก็ได้ มันนอนบ่อนี้มันนอนบ่อนี้ มันบอกของซอมเขา เธอดูแม่เธอก่อน ดูคิ้วแม่เธอก่อนก็ล่ำลุกมาเดี๋ยวนี้ก็ล่ำ จะลุกไม่ลุก นับหนึ่ง จะลุกไม่ลุก ถอนหายใจแล้ว อืม เธอไม่ใช่เด็กน้อยนะก็ล่ำ ก็ล่ำ ถ้าพี่นกเข้ามาเนี่ยเธออย่ามาทำท่าทางทำอย่างนี้นะเธอโดนแน่เลยนะ แม่ซอมเขารำคาญแล้วนะ แม่ซอมรำคาญแล้ว อืม ซอม ซอมไปนอนบ่อนู้นละ เขารำคาญเธอ อืมตัวแสบ อืมชอบแกล้งคนอื่นเขา อืม ซอมไปนอนตรงนั้นลูกไปนอนที่เดิม โอเค ตัวแสบ กินน้ำ จะออกไปเล่นข้างนอกไป ออกไปนอนเล่นโซฟานั่น แม่ซอมเขาจะนอน ไม่มีมารยาทเลยกินน้ำอะนะ คนอื่นเขาไม่เห็นกินเสียงดังเลย มีเธอกับนาโนะนี่แหละกลัมกินน้ำเสียงดัง ไปนั่งเล่นข้างนอกไป เออ ชอบกวนคนอื่น จ้ะซอม ลูกไปนอนตรงโน้นด้วยอืมเดี๋ยวพ่อจัดการมันจ้ะโอเคนะอืมโอเคจ้ะ โอเค เดี๋ยวพ่อเปิด เปิดเพลงเลยนะอืมพ่อเปิดเพลงบรรเลงให้ เดี๋ยวหนูไปนอนตรงโน้นไป มานอนนี่อาสามานี่นะ สามีเด้ออาสามานี่นะลุกมา เขาหมูตั้ง ผมเมื่อกี้ได้ยินเสียงมัน ปืนหรือประทัดไม่รู้ เขาจะเป็นอาการอย่างเงี้ย ไม่ต้องตั้งใจฟังหรอก นะเวลาเธอได้ยินอะไรแล้วตั้งใจฟังเนี่ย อืม ไม่ต้องตั้งใจฟังนะอืม อืม อืมมันเงียบไปแล้ว อืมก็ล่ำไปดูข้างนอกแล้ว มันต้องผ่านด่านก็ล่ำมาไม่มีแล้วไม่มีเสียงแล้ว โอเคนะลูก จะนอนนี่แล้วแต่หนู โอเคนะ อืม เดี๋ยวพ่อไปดูจอนนี่ก่อนจอนนี่กินข้าวอยู่ โอเคนะ โอเคครับ ผมไม่กลางแล้ว ลูกไปกินน้ำ เสียงมันเงียบไปแล้วแหละขอจุดประทัดซอม อืมไปนอนที่ของหนู จ้ะ ไปนอนที่ของหนูก็ล่ำมันไม่แกล้งแล้ว อืม จ้ะ กลัวอยู่ป่ะยังกลัวอยู่ป่ะ อืม ก็นอนฟัง เนี่ยเวลามีเสียงอะไรดัง ก็จะ คอยฟัง โอเคนะเราจะไปหาจอนนี่ละ จอนนี่อยู่ห้องครัว
ワユという男、都会を離れ、迷いながら広い世界へ。そこで出会った小さな命、傷ついたゾンビという犬。そっと手を差し伸べたら、震えながら寄り添った。時が経ち奇跡のように、七つの小さな愛が生まれた。君も迷い、僕もさまよい、だけど今は一つの家族。愛はずっと消えたりしない。ヤパンと永遠のぬくもり。